สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์เราจะเรียนในเรื่องของการหาผลลบ โดยการตั้งลบแบบมีการกระจายนะคะ ครั้งที่แล้วเราเราลบแบบไม่มีการกระจายไป วันนี้จะมาดูกันนะคะว่าการตั้งลบแบบมีการกระจายนั้นเป็นอย่างไร ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนเริ่มที่การเขียนวันที่ก่อนค่ะ วันนี้เป็นวันพุธที่ วันพุธที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หัวข้อคือการหาผลลบ การหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจาย โดยการตั้งลบมีการกระจายค่ะ อ่ะ มาดูค่ะ ข้อที่หนึ่ง มาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ ว่ามันเป็นยังไง คุณครูจะให้โจทย์คือ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ลบ สี่ร้อยยี่สิบแปด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ โจทย์จะมาเหมือนกับแบบไม่มีการกระจาย แต่มาดูค่ะในวิธีทำ วิธีทำขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ ให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะคะ อ่า ห้าร้อยหกสิบเอ็ด คือตัวตั้ง เริ่มเขียนตัวตั้งก่อนค่ะ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด สี่ร้อยยี่สิบแปด คือตัวลบค่ะ สี่ร้อยยี่สิบแปด คือตัวลบ ใส่เครื่องหมายลบ โดยให้หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบ และหลักร้อยตรงกับหลักร้อยนั่นเอง อ่ะ เสร็จปุ๊บ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นค่ะ เพื่อให้รู้ว่าสองบรรทัดบนนี้ สองบรรทัดบนนี้เป็นโจทย์ เราจะเริ่มลบกันแล้วนะคะ อ่ะ มาดูค่ะ อันดับแรกค่ะ เริ่มลบที่หลักหน่วยค่ะ เห็นไหมคะ เริ่มลบที่หลักหน่วยคือ หนึ่งลบด้วยแปด มีอยู่หนึ่งหักออกด้วย หักออกไปแปดได้ไหมคะ หักออกได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เพราะหนึ่งมีค่าน้อยกว่าแปด ไม่สามารถหักได้ ดังนั้นค่ะ จึงจะเกิดการกระจายขึ้นค่ะ เราจะดูที่หลักถัดไปค่ะ เราจะลบที่หลักหน่วยใช่ไหมคะ ดังนั้นเวลาเราจะกระจาย เราจะดูที่หลักถัดไปจากหลักที่เราจะลบค่ะ ก็คือหลักสิบค่ะ หลักสิบของเราคือเลขหกค่ะ เลขหกถูกกระจายไปเหลือห้า เวลาเรากระจายเรากระจายทีละหนึ่งนะคะ หกกระจายออกไปหนึ่งเหลือห้า เห็นไหมคะ เสร็จปุ๊บหนึ่งนี้ถูกรับตัวที่กระจายมา เวลาเรารับเรารับทีละสิบค่ะ สิบ เรา เรารับมาสิบใช่ไหมคะ มีเดิมของเดิมคือหนึ่ง เรารับมาสิบ ของเดิมมีหนึ่งรวมเป็นสิบเอ็ดค่ะ แบบนี้ อ่า ทันไหมคะ เรากระจาย เวลาเรากระจาย เรากระจายทีละหนึ่ง เหลือห้า แต่เวลาเรารับ เรารับทีละสิบค่ะ รับมาสิบ ของเดิมมีหนึ่ง รวมเป็นสิบเอ็ดนั่นเอง เสร็จแล้วนะคะ สิบเอ็ดลบแปดค่ะ มือไม่พอใช่ไหมคะ เวลาเราลบ ถ้ามือเราไม่พอที่จะชูขึ้นมา สิบเอ็ด ให้นักเรียนนับจากตัวน้อยลูกก็คือแปด นับขึ้นไปหา สิบเอ็ด ค่ะ จากแปดขึ้นไปหา สิบเอ็ด มีค่าเท่ากัน หลังจากนักเรียนนับจากแปดถึงสิบเอ็ด แล้ว ให้นักเรียนดูค่ะว่าที่มือนักเรียนชูกี่นิ้ว นั่นคือผลลบ สิบเอ็ด ลบแปด ค่ะ อ่า แปด แล้ว เก้า สิบ และ สิบเอ็ด ชูอยู่กี่นิ้วคะ สามนิ้วค่ะ ก็ใส่เลย ผลลบเราได้สามค่ะ หลักหน่วยเราลบเสร็จแล้ว ต่อไปค่ะ จะลบหลักสิบ หลักสิบเราคือ ห้า ลบสอง อ่า มีอยู่ห้า ลบออกสอง เหลือ สาม ค่ะ หลักสิบเรียบร้อยแล้ว ต่อไปหลักร้อย หลักร้อยมีอยู่ห้า ลบออกสี่ เหลือ หนึ่ง นั่นเองค่ะ เมื่อได้คำตอบแล้ว ขีดเส้นใต้สองเส้นค่ะ เพื่อให้รู้ เรารู้ว่าเลขชุดนี้คือคำตอบของการลบนี้ค่ะ เสร็จปุ๊บ ตออบตอบค่ะ ตออบตอบ และขีดเส้นใต้สองเส้น การขีดเส้นใต้ทุกครั้งนะคะ ให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดเนาะ ตอบเป็นเลขไทยค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบสาม แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นขีดเส้นปิดข้อค่ะ ให้รู้ว่าจบข้อที่หนึ่งแล้ว เห็นไหมคะ การลบแบบมีการกระจาย อ่ะ เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น ข้อที่สองค่ะ สักสองข้อเนาะ แล้วแบบฝึกหัดเราสักสามข้อ ข้อที่สองค่ะ โจทย์คือ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ลบ สองร้อยสามสิบแปด เท่ากับสี่เหลี่ยมค่ะ เท่ากับสี่เหลี่ยม วิธีทำเลยค่ะ วิธีทำขีดเส้นใต้สองเส้นค่ะ เขียนตัวตั้งค่ะ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ตัวลบค่ะ สองร้อยสามสิบแปด ใส่เครื่องหมายลบขีดเส้นใต้ค่ะ อ่า หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบ และหลักร้อยตรงหลักร้อย เห็นไหมคะ หลังจากนั้นเริ่มจะเริ่มลบแล้วค่ะ เจ็ดลบแปด เห็นไหมคะ ลบที่หลักหน่วยนะคะ เจ็ด มีอยู่เจ็ด หักออกแปดได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ ดังนั้นจะเกิดการกระจายขึ้นมาค่ะ ไปดูที่หลักถัดไป ห้า ถูกกระจายไปหนึ่งเหลือสี่ แต่เวลาเรารับการกระจาย เจ็ด รับมา สิบ ใช่ไหมคะ สิบ ของเดิมมีอยู่เจ็ด รวมเป็นสิบเจ็ด เห็นไหมคะ อ่า มาค่ะ ต่อ ได้แล้วค่ะ สิบเจ็ด ลบแปด ได้แล้ว แต่มือเราชูไม่พอ สิบเจ็ด ที่จะหัก ชูขึ้นไม่พอ สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะ ให้นักเรียนเหมือนเดิมนะคะ นับจาก แปด ให้ถึง สิบเจ็ด ลูก อ่า นับไปเสร็จปุ๊บ ถึง สิบเจ็ด ปุ๊บ ดูค่ะว่านิ้วเราชูกี่นิ้ว นั่นคือคำตอบค่ะ แปด แล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก และ สิบเจ็ด กี่นิ้วคะ เก้า นิ้วนั่นเองค่ะ ดังนั้น สิบเจ็ด ลบแปด เท่ากับ เก้า หลักถัดไปค่ะ หลักสิบค่ะ หลักสิบคือ สี่ ลบ สาม เห็นไหมคะ เพราะห้าถูกกระจายไปเหลือสี่แล้วค่ะ คุณครูขีดค่าแล้วเหลือสี่แล้วนะคะ มีอยู่สี่หักออกสามเหลือหนึ่งค่ะ และสุดท้ายคือหลักร้อยค่ะ มีอยู่สี่หักออกสองเหลือสองค่ะ ได้คำตอบแล้วขีดเส้นใต้สองเส้นค่ะ และตอบตอบ ใต้ตอบตอบก็ขีดเส้นใต้นะคะ แล้วตอบเป็นเลขไทยลูก สองร้อย สิบเก้า ค่ะ ขีดเส้นจบข้อให้เรียบร้อยค่ะ อ่า ไปค่ะ อ่ะ คุณครูขอยกตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะคะ เป็นการยืมแบบหลายทบ ดังนั้นเมื่อเจอการยืมแบบหลายทบ นักเรียนจะได้เข้าใจเนาะ อ่ะ มาดูกันค่ะ ข้อที่สาม ขออีกหนึ่งข้อนะคะ ตัวอย่าง หกร้อยสิบสี่ ลบ สี่ร้อยยี่สิบเก้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ วิธีทำ ขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ เขียนตัวตั้งค่ะ หกร้อยสิบสี่ และตัวลบค่ะ สี่ร้อยยี่สิบเก้า ลบกันแล้วขีดเส้นใต้ค่ะ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มลบที่หลัก สิบ ค่ะ สี่หักออกเก้าได้ไหมคะ ไม่ได้ เมื่อไม่ได้นักเรียนต้องยืมแล้วค่ะ ขอโทษค่ะ นักเรียนต้องเกิดการกระจายแล้วค่ะ ดูหลักถัดไปจากสี่ค่ะ คือเลข คือหนึ่งใช่ไหมคะ หนึ่งถูกกระจายออกไปหนึ่งก็เหลือศูนย์ค่ะ สี่รับการกระจายมาสิบรวมเป็นสิบสี่ค่ะ สิบสี่ลบเก้า อ่า นับไม่ได้ใช่ไหมคะ ไม่มีมือ มือชูสิบสี่ไม่พอ ดังนั้นนับจากเก้าให้ถึงสิบสี่ลูก เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ มีกี่นิ้วคะ ห้านิ้วค่ะ อ่า มีห้านิ้วนะคะ อ่า ถัดมาค่ะ ต่อไปหลักสิบใช่ไหมคะ ศูนย์ลบสองได้ไหมคะ ศูนย์ลบสองได้ไหม ไม่ได้ ดังนั้นเกิดการกระจายค่ะ หลักถัดไปจากจากศูนย์คือเลข หลักที่ถัดจากศูนย์คือเลข หกค่ะ หกกระจายไปให้ศูนย์หน่อยค่ะ ดังนั้นหกเหลือ ห้า ศูนย์ถูกกระจายมา สิบ ใช่ไหมคะ เวลากระจายเรากระจายมาสิบใช่ไหมคะ สิบ เจอศูนย์เป็นสิบค่ะ สิบบวกศูนย์เป็นสิบนะคะ ดังนั้นค่ะ หลักสิบคือสิบลบสองค่ะ สิบลบสอง มีอยู่สิบหักออกสองเหลือ แปดค่ะ และหลักร้อยค่ะ ห้าลบสี่ มีอยู่ห้าหักออกไปสี่เหลือ หนึ่งค่ะ ได้คำตอบแล้วขีดเส้นใต้สองเส้นและตอบตอบได้เลยค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ขีดเส้นใต้จบข้อค่ะ ให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะคะ อ่ะ การบ้านค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ เป็นการตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนนะคะ และเป็นการเก็บคะแนนด้วยนะคะ เก้าร้อยยี่สิบสาม ลบ หกร้อยสิบห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม และข้อห้าค่ะ คุณครูขอการบ้านสองข้อพอเนาะ แปดร้อยห้าสิบเอ็ด ลบ สองร้อยเจ็ดสิบแปด นี่ครูเขียนเลขสองไม่ค่อยชัด สองร้อยเจ็ดสิบแปด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ อ่า การบ้านสองข้อนี้นะคะ คือข้อสี่กับข้อห้า ให้นักเรียนแสดงวิธีทำตามตัวอย่างที่คุณครูพาทำในข้อหนึ่งถึงข้อสามนะคะ หลังจากแสดงวิธีทำเสร็จแล้ว ให้นักเรียนขีดเส้นใต้จบข้อเนาะ แล้วให้เขียนชื่อค่ะ เด็กชายหรือเด็กหญิงอะไร เพราะเมื่อผู้ปกครองถ่ายรูปทรง ก็จะได้มีชื่อนักเรียนอยู่ในนั้นนะคะ ดังนั้นค่ะ สำหรับวันนี้วิชาคณิตศาสตร์ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ